สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์มีอะไร เชื่อว่าหลายคนก็ต้องมี iPad อยู่ในมือกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ แต่รู้ไหมคะว่ามันทำอะไรได้บ้าง วันนี้เมย์ก็จะนำเสนอแอนิเมชันที่ทำมาจากแอปฟรีที่ติดมากับเจ้าตัว iPad นี้นะคะ นั่นก็คือเจ้าตัว Keynote นั่นเองค่ะ อ่านี่ก็คือแอนิเมชันที่เมย์ทำขึ้นนะคะ ซึ่งเมย์ก็จะนำมาเป็นสื่อการสอนของเมย์นะคะ แต่ถ้าเมย์เอาเนื้อหามาทำเป็นสื่อการสอนเลย มันก็อาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะคะ เราก็เลยจะมาเริ่มเรียนรู้วิธีการทำงานกันก่อนด้วยแอนิเมชันง่ายๆ น่ารักน่ารัก เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เลือกที่แอป Keynote กดเครื่องหมายบวกแล้วเราก็จะทำการสร้างงานนะคะ เลือกไปที่ background ที่เราต้องการ ซึ่งเมย์ก็จะเลือกไปที่พื้นสีขาวนะคะ จิ้มที่แปรงนะคะ แล้วก็เลือกเอาหัวเรื่องแล้วก็เนื้อหาออก หรือเราจะจิ้มไปที่กรอบแล้วก็ลบออกก็ได้เช่นกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเลือก background แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการได้เลยนะคะ เราสามารถเลือกสีที่เขามีให้อยู่แล้วหรือเราจะเลือกเลื่อนหาสีที่เราต้องการ เลือกแบบโทนสองสี หรือจะเลือกจากรูปภาพที่เรามีอยู่แล้วมาเป็น background ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะลองเลือกสีเองนะคะ ทำการเลื่อนให้ได้สีที่เราต้องการ หรือเราจะใช้วิธีดูดสี จากปุ่มนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดู เช่นเรามีสีที่เราต้องการอยู่แล้วนะคะ อ่า อย่างรูปของเมย์เนี่ย เมย์ต้องการที่จะให้มันเป็นสีเหลืองเหมือน เหมือนรูปภาพนี้เลยนะคะ เมย์ก็ทำการจิ้มเพื่อมาดูดสี จิ้มลงที่ในสีที่เราต้องการนะคะ แล้วเราก็จะได้สีที่เราดูดมาแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเรามาเริ่มทำแอนิเมชันกันเลยนะคะ ซึ่งเมย์ก็มีรูปภาพหรือจิ๊บที่น่ารักน่ารักของเมย์เองอยู่แล้วนะคะ สำหรับใครที่มีรูปภาพวิดีโอหรือจิ๊บก็สามารถเอามาใช้ทำได้นะคะ ในตัวนี้เมย์ก็จะเลือกเป็นจิ๊บตัวนี้ค่ะ เราสามารถทำการเปลี่ยนแปลงกลับหน้ากลับหลังกลับหัวกลับท้ายได้นะคะ แล้วเราก็ลากไปแล้วก็ทำการปรับขนาดให้พอดีนะคะ และนี่นะคะ เราสามารถที่จะใช้วาดด้วยลายมือของเราเองก็ได้ด้วยนะคะ เราก็จะทำการเลือกแปรงหรือหัวดินสอ ซึ่งสามารถปรับขนาด เลือกความเข้มของสี เราก็ลองทดสอบดูนะคะว่าได้ตามที่เราต้องการหรือยัง สำหรับตัวนี้นะคะก็มันก็เป็นการถมสี เราสามารถวาดรูปร่างและมันก็ทำการถมสีให้เราเองเลยค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆสีเทียนหรือสีชอล์กนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวลักษณะคล้ายๆกับปากกาตัวแรกนะคะ ลักษณะเส้นก็จะคล้ายๆกัน ส่วนตัวนี้เราก็สามารถที่จะเลือกครอบตัวที่เราต้องการนำมาแก้ไขนะคะ เช่นเมย์จะลองเลือกปรับเปลี่ยนให้มันเป็นสีแดงนะคะ ผลที่ได้ก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะ และตัวนี้ก็จะเป็นยางลบนะคะ แต่ถ้าเราต้องการลบเยอะๆ ลบทั้งหมด เราก็จะใช้วิธีการเลือกที่ตัวนี้แล้วก็ครอบไปทั้งหมด แล้วก็ตัดออกไปค่ะ เมื่อเรารู้จักอุปกรณ์ของเราแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เมย์ก็จะเลือกเป็นสีชอล์กแล้วก็ทำการเลือกสีที่เมย์ต้องการค่ะ เมื่อเราเขียนเสร็จแล้ว อ่า จะเห็นว่ารูปหัวใจกับตัว U ของเมย์นั้นมันเป็นก้อนเดียวกันนะคะ ก็เนื่องจากเราไม่ได้ทำการล็อกตัวหัวใจไว้ก่อนนั่นเองค่ะ วิธีแก้นะคะ เราก็ไปที่การวาด แล้วก็มาเลือกที่ตัว U แล้วก็กดแยก แค่นี้เองนะคะ เราก็จะได้ตัวหัวใจแล้วก็ตัว U แยกออกจากกันแล้ว ซึ่งตัวอักษรแต่ละตัวนั้นเราก็ทำการปรับขนาดของมันได้ส่วนตัว U เราจะเห็นว่าเราจะปรับเปลี่ยนอะไรมันไม่ได้ เพราะว่าเราล็อกอยู่ เราก็ทำการจิ้มไปแล้วก็ปลดล็อกมันนะคะ ต่อไปเราก็มาทำให้มันเป็นภาพเคลื่อนไหวหรือเป็นแอนิเมชันกันเลยค่ะ จิ้มไปที่ตัว I เลือกทำให้ภาพเคลื่อนไหว แล้วก็เลือกฉากขาเข้า ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะคะว่าเราจะให้มันแสดงออกมาแบบไหน เมย์จะเลือกเป็นลากวาดเส้น ซึ่งเมื่อเราจิ้มไปที่ตัว i อีกครั้ง เราก็สามารถกำหนดระยะเวลาให้มันเร็วช้าได้นะคะ แล้วก็ลองเล่นดูค่ะ ทำเช่นเดียวกันที่รูปหัวใจแล้วก็ตัว U นะคะ ถ้ามันช้าก็ปรับเวลาให้สั้นลง หรือถ้ามันเร็วก็ทำให้มันยาวขึ้นค่ะ ต่อไปเรามาปรับการแสดงผลกันนะคะ เลือกไปที่แถบนี้ค่ะ จิ้มไปที่ตัวแรกก็คือจิ๊บของเมย์ เมย์จะให้มันแสดงผลเลยเวลาที่เราเปิดวิดีโอมาโดยที่เราไม่ต้องคลิก อันที่สองก็จะให้มันต่อเนื่องจากอันที่หนึ่ง อันที่สามต่อจากอันที่สอง และอันที่สี่ต่อจากอันที่สามค่ะ หลังจากที่มันแสดง I love you เสร็จ เมย์ก็มาเลือกการทำงานของหัวใจต่อ เลือกที่สเกลเพื่อให้หัวใจขยายใหญ่ขึ้น จิ้มไปที่หัวใจอีกครั้ง แล้วก็เลื่อนดูนะคะว่าจะให้หัวใจเราขยายเท่าไหร่ เมย์ก็จะเลือกไว้ประมาณนี้นะคะ หลังจากที่หัวใจพองแล้วกดไปที่เครื่องหมายบวกค่ะ แล้วก็ลองเลือกดูนะคะว่าจะให้หัวใจเราเป็นยังไงต่อ จะให้มันกระพริบ หรือว่าจะให้มันดุกดิกดุกดิก ซึ่งเมย์ก็เลือกแบบดุกดิกดุกดิกนะคะ แล้วก็เลือกเอาว่าจะให้มันสั่นแรงแค่ไหน หลังจากนั้นเราก็มาทำการจัดให้มันรันแบบต่อเนื่องกัน แล้วก็ลองชมตัวอย่างดูนะคะ อ่า เราก็จะได้มาแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปก็มาเพิ่มเครดิตกันหน่อยค่ะ เมย์จะใส่ลายเซ็นลงไปนะคะ ก็ทำการเลือกหัวแปรงขนาดแล้วก็สีที่เราต้องการ หลังจากนั้นก็ให้มันแสดงฉากขาเข้า เป็นแบบลากวาดเส้นนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ ต่อไปมาเพิ่มความน่ารักกันหน่อยค่ะ เมย์ก็อยากจะได้ปากกามาลากตามลายเซ็นของเมย์ เหมือนว่าเมย์กำลังเซ็นลายเซ็นอยู่ เราก็ทำการลากดึงแอปขึ้นมา โดยเมย์จะเลือกจาก Google นะคะ แล้วเราก็ไปเลือกปากกา ดูซิอันไหนที่เราชอบนะคะ เจอละ เอาเป็นตัวนี้นะคะ เราก็ทำการจิ้มแล้วก็ลากลงไปเลย เราจะทำการหมุนนะคะ โดยที่มือข้างหนึ่งจิ้ม แล้วก็มือข้างหนึ่งก็หมุนไปรอบๆได้เลย แล้วเห็นไหมคะว่ามันจะมีพื้นหลังสีขาวๆอยู่ โดยกดที่แปรง เลือกแอลฟาแบบด่วน แล้วก็จิ้มตรงสีขาวลากไป แล้วก็มาทำการจิ้มลงข้างนอก อ่า เห็นไหมคะ หายไปแล้วพื้นหลังก็จะได้ปากกาสวยๆ แบบนี้ละค่ะ แล้วเราก็จะเอาเจ้าตัวดินสอนี้นะคะ มาไว้กรอบด้านนอกสีดำๆนี้ก่อนนะคะ ต่อไปเราก็ไปเลือกการทำงานของดินสอ เลือกไปที่สร้างเส้นทาง แล้วเราก็ลากไปให้มันไปอยู่ตรงจุดเริ่มของลายเซ็นของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำให้มันเขียนตามลายเซ็นของเรา โดยกดเครื่องหมายบวก แล้วก็เลือกสร้างเส้นทางเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็ทำการวาดไปตามลายเซ็นของเราได้เลยนะคะ ต่อไปเราก็จะจัดเรียงรูปแบบใหม่ แล้วก็จิ้มไปที่ดินสอ แล้วเราก็กดทำการเคลื่อนไหว เลือกที่แถบด้านบน แล้วเราก็เลือกอันสุดท้ายที่มันเป็นดินสอที่จะให้เขียนตามลายเซ็นของเรานะคะ ให้มันไปอยู่ติดกับตัวลายเซ็นของเรา ดึงฉากที่ดินสอลอยมานะคะ ให้ขึ้นไปอยู่เหนือลายเซ็นของเรา เลือกการลากดินสอให้มันทำงานพร้อมกันกับลายเซ็นนะคะ มันก็จะลากไปพร้อมกัน ถ้ามันยังไม่ไปพร้อมกัน เราก็มาปรับที่เวลาให้มันไปพร้อมกันนะคะ แล้วก็ปรับให้มันทำงานแบบต่อเนื่องกันโดยที่เราไม่ต้องคลิกค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการ Export หรือส่งออก ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น พี ดี เอฟ PowerPoint ภาพยนตร์ เป็นจิ๊บ เป็นรูปภาพก็ได้นะคะ อลองเลือกเป็นจิ๊บดู มันก็จะเป็นภาพดุกดิกดุกดิกให้เราอาอาจจะไป ส่งให้เพื่อนหรือว่าไปคอมเมนต์ใน Facebook นะคะ มันก็จะมาอยู่ที่อัลบั้มของเราตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย หรือว่าเราจะเซฟเป็นภาพยนตร์มันก็คือวิดีโอนั่นเองนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็ไปแชร์ไว้ที่ บันทึกวิดีโอนะคะ พอมาเปิดดูก็จะได้แบบนี้เช่นกันภาพมันก็จะคมชัดกว่าที่มันเป็นจิ๊บนั่นเองค่ะ อ่าเป็นไงกันบ้างคะสำหรับเมย์ก็วาดรูปไม่ค่อยเก่งนะคะ ไม่ค่อยมีไอเดียที่จะมาตกแต่งเท่าไหร่ก็ได้ประมาณนี้นะคะ แต่เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะไป adapt ไปเป็นผลงานเจ๋งๆของตัวเองได้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ